ผมมีความฝัน ว่าผมอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ รู้จักพลังของผมไหมครับสุดยอดพลัง <laughs> โอ้เอา เวรกรรมโอ้โดนพลังตัวเองเล่นงานตัวเองโอ้ โอ้ไม่น่าเลยเอาเข้าไป โอ้เป็นง่อยอีกโอ้ โอ้ เอา เดี๋ยวแกทดสอบพลังเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทดสอบพลังตัวเองไม่ได้ได้ไง วันนี้ไปกินย่อ ตำรวจจะมาจับอะไรบินในเมื่อเราบินได้เราหนีความผิดได้คือแกบินหนีความผิดก็กระตุก โอ้เมืองนี้ มันสงบสุขเมืองนี้ช่างสงบสุขซะจริง ไม่มีผู้ก่อการร้ายเลยหรือยังไงเนี่ยท่านั่นรถ ไอ้นี่มันของใครเนี่ยใครก็ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไม่มีคนขอนะ ไปแหละแล้วเฮ้ย โอ้โห โอ้โหชนไม่สนใจพลังซูเปอร์ฮีโร่เลย เราแข็งแกร่งแต่พลังแต่ร่างกายไม่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อรถไฟไหม้โอ้โหสุดยอดเลยเกมนี้แบบสมจริงมากนะครับเวลามีรถไฟไหม้แล้วรถ ดับเพลิงนี่ทำงานเลยนะครับ โอ้เอา เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่เห็นเราเขาทำงานกันอยู่เนี่ยอย่าขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ได้ไหมจะว่าไปแล้วเอาเฮ้ยเจ้าหน้าที่ฆ่าคนตายโอ้เจ้าหน้าที่พ่นน้ำจนคนตายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ไหนก็ตายไปแล้ว ขอของหน่อยได้ไหม ขอเลยเกือ จะตายคนหนึ่งแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเลือดเอ้า เอา เอาเดทเอา เอา โอ้เราเข้าใจความรู้สึกนายแล้วเพื่อน คอนติเนียเข้าไป อะไรกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหยังกระเด็น เอฟเฟกต์เฮ้ย โอ้ เฮ้ยบิน โอ้ ไปไหนไม่ได้เลยไม่เป็นไรออกเข้าใหม่ก็ได้โถอะไรเนี่ยเกมนี้ ผมว่าเราไปทำ quest กันบ้างดีกว่าว่ามาสตาร์ท เฮ้ภรรยาของฉันนะช่างเถอะไม่สน ว่าไง ไงต่อโอเคไปแล้วเอาเวท <laughs> ว่าพลังมาเร็ว หลบเร็วเดี๋ยวโดนพลังตัวเองเล่นงานไปดีกว่า ไงเราได้ quest ละไป ทำ quest กันดีกว่าจะมามัวรอไม่ได้แล้วรอให้เกิดเหตุอะไร ไงอ่ะมีใครมาขับรถเล่นแถวนี้เนี่ย ปึ๊บ ไงต่อมีรถถังด้วยเอ้าไม่ใช่รถถังนี่ โอ้ นี่มัน <laughs> โอ้โห มันไม่ใช่รถถังนี่นะ ไปเก็บเงิน แล้วมาแล้ว เก็บเงิน เนี่ยเราให้เก็บเลยเนี่ยนะ เป็น quest ที่ง่ายดีเหมือนกันเอามีปืนให้เก็บด้วยเอาเก็บ เฮ้ยมีปืนเราจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปทำไมเราจะมีพลังพิเศษกันไปทำไมในเมื่อเราใช้ปืนเนี่ย โอ้เห็นไหมครับเกมสมจริงจะตาย เนี่ย เศษขยะ โอ้โห สมจริงจนกระตุก เดี๋ยวช่วยทำความสะอาดนะครับช่วยเดี๋ยวผมช่วยเอง ว่าไงขยะไม่ไปไหนเลย โอ้นี่ได้ทริคไม่เปลืองพลังงานและยังสามารถลอยได้อยู่ โอเคนี่โอเคครับ ถึงเราจะร่วงนะครับแต่เราก็ยังมีพลังโอเคนี่อ่ะ มาแล้วได้ไงต่อนี่ quest เสร็จแล้วเหรอ แค่นี้นะ โอ้ไหนกัน เอ้ยตู้ ATM มีเงินมีฝากถอนโอนจ่ายเฮ้ยมีแฮกเอ็กเคนอะไรเนี่ย อ๋อมันต้องมีเงินก่อนอ่ะฝากเงินโอเค ก็แลกเงินอ๋อ โอเคแฮกกันดีกว่าโอเคแฮก อันนี้ อันนี้อันนี้ อัน อยู่ไหนนะอันนี้แล้วก็อันนี้ โอเคได้เงินโอ้โหเดือน100 บาท โอเคแฮกธนาคารแล้วก็ไปฝากธนาคาร <laughs> เฮ้ยฝากโอเค เย้ฝากได้แล้วนี่อะไรเนี่ยเฟิร์สพิซซ่า เฮ้ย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 ไปเร็วเร็วเร็วโอ้โหเอ้ยเอามีช็อตกันด้วย อะไรเนี่ยพลัง โอ้เนี่ยบอกแล้วจะมีปืนไปทำไม เป็นแพ้ละเนี่ยทำผิดก็บินหนี แล้วโถไม่ยากไม่เย็นเนี่ยวิธีการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกต้อง เวลาทำผิดแล้วก็ต้องบินหนี โอเค เฮ้ยใครเอาสเก็ตบอร์ดวางไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยขอยืมใช้หน่อยไปแล้วโอ้เห็นไหมครับมีแอนิเมชันด้วยเนี่ยกระโดดสิอือหือ สุดยอดไปเลยเอ้ยมีที่ทดสอบเล่นด้วยเอาไปแล้วมาเล่นแล้วเอา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ออ๋อชนไม่เกรงใจฮีโร่เลย บางอาจมาชน ไม่รู้ว่าใครผิดอะ <laughs> แต่ฆ่าเขาไว้ก่อน <laughs> กระตุกนี่เราใช้พลังหลายๆที่ ใช้พลังหลายที่ไม่ได้ครับ แต่ใช้พลังทีละอย่างนี่หลายที่ได้ เอาพลังมันจะทำร้ายตัวเองเฮ้ยอย่าเข้าไปนั่นคือการทดสอบพลังของฮีโร่คือ กระตุก อ๋อไม่นะโอ้โห เละ ศพเละศพเดี๋ยวศพ <laughs> อ๋อจนระดับใหม่เนี่ย เก็บเลือดหน่อย เย่ เฮ้ยรถพยาบาลเมื่อกี้มีคนตายอ่ะ โอ้ไม่นะกลายเป็นศพไปแล้วเนี่ยเฮ้ยรถตำรวจมา เฮ้ยสวัสดีครับมาทำอะไรครับ เจ้าหน้าที่มาตรวจ ทำอะไร คนหนึ่งกำลังตรวจสอบศพอีกคนหนึ่งก็เอาใช้มือเดี๋ยวนะใช้มือเขียน <laughs> อ๋อนี่แหละครับมือถือครับผมอ๋อมันคือมือถือ อ๋อเอามาตรวจสอบศพ ยังไงต่อหาตัวคนร้ายได้ไหมครับ ตัวคนร้าย ผมไม่รู้เรื่องนะครับผม <laughs> อีกแล้ว โดนพลังตัวเองเล่นงานอีกแล้วเราก็ต้องมาดูตัวเองวนเวียน โอ้มันเป็นวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิด ดูสิค้างไปเลย <laughs> กลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยโอ้กลายเป็นหุ่นไปแล้ว เย่ โอ้โหดาวขึ้นอีกโอ้4 ดาวอีกโอ้ ไปแล้วบินบิน <laughs> ไม่อยู่แล้วโอ้ อะไรกันการเป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่มันยากขนาดนี้เลยเนี่ย โธ่ ทำไมกัน เฮ้ย ก็ในเมื่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้งั้นก็ขอเป็นตัวละ เดี๋ยว คือในเมื่อมันเป็น <laughs> ในเมื่อมันเป็นฮีโร่ดีๆไม่ได้เนี่ยขอเป็นตัวร้ายกันแล้วกัน เฮ้ย รถจะชนอีก รถจะชนบังอาจ ตายตายตายดิเอา รถ มันรถ เอาพลังเข้าไปกิน จำตายไปซะเฮ้ยบังอาจมาก เอาเข้าไปตายให้หมด ตายให้หมด บังอาจมาดูถูกซูเปอร์ฮีโร่วันนี้ จะไปไหน ตายซะเอาตายแล้วนี่ ตาย ตายจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปทำไมเนี่ย ในเมื่อใช้ปืน ตายซะ ตายตายให้หมด เอานี่ไปกินเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห มาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหมันแบบในเมื่อจัดการซูเปอร์ฮีโร่ด้วยพลังของมนุษย์ธรรมดาไม่ได้งั้นก็เอาพลัง ของเทคโนโลยีไปสู้โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหมันจะยิงโดนอีกเนี่ยยิงจากไหนเนี่ย ออกมา นี่คือการประกาศสงครามจากซูเปอร์ฮีโร่อ๋อเฮ้ยบินอ่ะบินไงเนี่ยอะบินอ๋อมันน่าจะบินให้อยู่แล้วแหละ โอเค ทำลายให้หมดทำลาย ทำลายให้หมด ทำลายทำลาย ไม่ดาวมันไม่เพิ่มเนี่ยเอ้ยหาวิธีทำให้ดาวเพิ่มกัน เดี๋ยว ตายให้หมดตายให้หมด ตายให้หมดเละให้หมด ตายไปพวกนี้ ตายหมดเดี๋ยว อ๋อมันค้างงี้เลยเหรอ เฮือโอ้โห เฮ้ย โอ้โห กำลังหาวิธีเพิ่มดาวอยู่เลยมันโผล่มายิงทีเดียวตายหมดเลยเนี่ยโอ้โห แท็กซี่ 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 แท็กซี่จะไปไหนเฮ้ย ลูกค้า ลูกค้าอยู่นี่แท็กซี่เฮ้ยลูกค้าอยู่นี่ แท็กซี่โอ้โอ้ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับวิธีการเรียกแท็กซี่ที่ถูกต้องนะครับบางคนไปยืนโบกข้างถนนนะครับผมไม่แนะนำนะครับนั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับและแท็กซี่ก็จะไม่จอดให้นะครับและนี่ก็คือวิธีการเรียกแท็กซี่ที่ถูกต้องนะครับอย่างแรกครับเดินไปตัดหน้าเขาครับแล้วหลังจากนั้นก็ยิงเขาเลยครับ ยิงไม่ออก หลังจากนั้นนะครับก็เบ่งพลังตามนี้ครับ กางเท้ามานิดหน่อยครับแล้วพลังคุณก็จะโผล่มาครับแล้วคุณก็จะลอยไปกับพลังของตัวเองที่เสกออกมาและนี่ก็คือวิธีการเรียกแท็กซี่ที่ถูกต้องนะครับผม ก็แนะนำให้ไปใช้กันในชีวิตจริงนะครับโอ้